ใส่หอมแดงลงไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาผัดหมี่กันเนาะนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงซอยนะคะ สูตรบ้านๆ ค่ะ หอมแดงซอย เราจะไม่ใส่พร้อมกระเทียมเนาะ เดี๋ยวเราใส่หอมแดงซอยก่อนค่ะ ลงผัดเนาะ พอหอมค่ะ พอหอมเนาะ เริ่มจะสุก ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมทีหลังเนาะ เพราะว่ากระเทียมนี่จะสุกทีหลังนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ก่อนเนาะ สูตรบ้านๆ เลยนะคะ ผัดพอหอมได้ที่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่หมูนิดนึง หมูรวนนะคะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมเนาะ อย่าให้เหลืองมากนะคะ เพราะว่าถ้าเหลืองมากเนาะ เวลาเขาสุกแล้วเขาจะไหม้
แกงอะไร ต้มอะไร
เมื่อได้ที่นะคะ น้ำมันแห้งแล้วเนาะนะคะ ผัดพอแห้งๆ เราก็จะใส่เส้นหมี่ที่แช่ใส่ซีอิ๊วไว้แล้วเนาะ แช่นิ่มๆ นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะแช่เส้นก่อนเนาะให้นิ่ม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปไว้ก่อนเลยค่ะ จะไม่ใส่ตอนผัดนะคะ ผัดไปเลยค่ะ ในสูตรสำหรับจานหนึ่งเนาะนะคะ เลยนะคะ ช่วงนี้เราก็จะผ่อนไฟนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ สำเร็จแล้วเนาะนะคะ แล้วค่ะ ผัดหมี่นะคะ ฉบับบ้านๆ นะคะ ทำกินง่ายๆ ค่ะ นี่เราก็มาดูกันนะคะ ผู้ที่รีวิวเนาะ ก็คือคุณแม่ อร่อยค่ะทุกคน มาทานด้วยกันเนาะนะคะ ดูท่ากินก็รู้เนาะ ว่าอร่อยหรือไม่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ